อ่า นี่ นี่นะครับ นี่เห็นไหม แหมตัวแมว นี่จะเป็นอย่างนี้ อืม เนี่ย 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 คุณจะเห็นเส้นเลือดเลยเห็นไหม เนี่ยนะครับ อืม เนี่ย นี่ เปลี่ยนสี นี่นะครับ เป็นสี ฝูงควาย นี่ นี่นะครับ ฝูงควาย